โอเคนะครับรายการไอไซวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญตัวน้อยของผมนะครับก็คือน้องอะไรครับ น้องมิมิวนะครับวันนี้เราเอาของที่อยู่รอบตัวเราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลยนี่นะครับนั่นก็คือกระดาษทิชชู่เนี่ยมาทำการทดลองน้องมิมิวเคยสังเกตไหมครับว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยจะมีอยู่2ด้านนะครับด้านที่เป็นแนวนอนกับด้านที่เป็นแนวตั้งถูกไหมครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าแนวตั้งแนวนอนนี่นะครับมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงวิธีการก็คือเอามาฉีกนี่เองครับถ้าเราฉีกอย่างนี้นะครับฉีกแนวตั้งอย่างนี้นะครับกระดาษเนี่ยฉีกง่ายมากเลยถูกไหมฮะแล้วก็ฉีกแล้วเนี่ยมันเป็นเส้นตรงขณะที่แนวนอนอย่างนี้เดี๋ยวเราลองมาฉีกดูนะครับเห็นว่าจะฉีกค่อนข้างยากนะครับใช้แรงมากกว่าเดิมแต่ว่าฉีกไปฉีกมาแล้วมันก็ จะเฉ ไม่เป็นเส้นตรงน้องมิมิเห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยเราจะทำซูโม่กระดาษนะครับซูโม่กระดาษมาแข่งกันเรามาดูนะครับว่าเส้นใยนะเดี๋ยวเราแบ่งกันนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเส้นใยที่อยู่ในแนวตั้งอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ เรามาบิดเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับขณะที่สีเขียวเนี่ยถ้าเราลองฉีกแนวนอนเห็นว่าจะยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะใช้กรรไกรตัดให้มีพื้นที่เท่ากันเมื่อมีพื้นที่เท่ากันปุ๊บเราจะเอามาพันเป็นเกลียวอย่างนี้โอเคนะครับสีเหลืองนี่คือเส้นใยที่อยู่ในแนวตั้งที่เมื่อกี้เราฉีกง่ายถูกไหมครับอันนี้คือเส้นใยที่อยู่ในแนวนอนนะครับก็จะฉีกยากนิดหนึ่งเดี๋ยวมาดูนะครับว่าซูโม่กระดาษของเราเนี่ยใครแข็งแรงกว่ากันพร้อมนะ โอเค มาแข่งกันน้องมิมิวว่าของใครจะแข็งแรงกว่ากัน ของน้องมิมิวสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นเส้นใยที่อยู่ในแนวตั้ง ของพี่ ซึ่งเป็นเส้นใยที่อยู่ในแนวนอน1 2 3โอ้ ปรากฏว่าเส้นใยของน้องมิมิวเนี่ยแข็งแรงกว่านะครับดูนะแต่ว่าลองดูนะอันนี้2เส้นนี่นะครับพร้อมกันเดี๋ยวมาดูนะครับแม้แต่จำนวนนี้นะครับจำนวนปริมาณมากขึ้นนะครับ2เท่าเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่า ใครจะดึงชนะนะครับ1 2 3ค่อยๆดึง โอ้โหของน้องมิมิวแค่เส้นเดียวเองนะครับสามารถที่จะชนะเส้นใหญ่นะครับที่เมื่อกี้เราบอกว่าอยู่ในแนวนอนถูกไหมครับที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังเฉลยกันเลยครับ กระดาษด้านที่ฉีกง่ายเป็นกระดาษที่ฉีกตามแนวของเส้นใยเวลาฉีกจึงฉีกได้ง่ายแต่เมื่อเรานำมาดึงออกตามแนวยาวเส้นใยจะสามารถยืดออกได้ทำให้สามารถทนทานแรงดึงมากกว่า กระดาษที่ฉีกตามแนวขวางเส้นใยนะครับเมื่อนำมาดึงตามแนวยาวกลับกลายเป็นว่าเส้นใยตามแนวขวางไม่สามารถยืดตัวจึงขาดออกจากกันได้ง่ายกว่าครับ จากการทดลองนี้นะครับเราจะเห็นว่าเนื้อกระดาษนะครับประกอบไปด้วยเส้นใยเพราะว่ากระดาษทำมาจากต้นไม้ที่มีเส้นใยตามธรรมชาตินั่นเองครับ